ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระสัง แสงนำทางสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อชุมชน ณ ตำบลกระสัง อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ตั้งของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระสัง หรือที่คนทั่วไปรู้จักกันดีในนาม สกร ระดับอำเภอกระสัง ที่เป็นมากกว่าสถานศึกษา แต่คือหัวใจที่เต้นรัวด้วยปณิธานอันแน่วแน่ ในการจุดประกาย และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ด้วยอัตลักษณ์ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม และเอกลักษณ์ เครือข่ายดี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาแห่งนี้จึงเป็นเสาหลักสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ หนึ่ง ความพร้อมของสถานศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง อาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ความภาคภูมิใจของสกรอำเภอกระสัง นอกเหนือจากบทบาทสำคัญในการเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้แล้ว สกรระดับอำเภอกระสังยังให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์ อาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนอย่างแท้จริง เมื่อก้าวเข้าสู่บริเวณสกรระดับอำเภอกระสัง ท่านจะสัมผัสได้ถึงความเรียบร้อยสวยงามของอาคารสถานที่ที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี พร้อมด้วยถนนภายในบริเวณที่สะอาดตา ชวนให้รู้สึกสบายใจและผ่อนคลาย การจัดสวนหย่อมที่ตกแต่งอย่างสวยงามท่ามกลางพื้นที่สีเขียว ช่วยสร้างบรรยากาศที่ร่มรื่น และส่งเสริมให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างเพลิดเพลิน ภายในอาคารได้มีการจัดแบ่งพื้นที่ใช้งานอย่างเป็นสัดส่วน และมีประสิทธิภาพ เพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลาย อาทิ ห้องผู้บริหาร ศูนย์รวมการวางแผนและกำหนดทิศทางการดำเนินงาน ห้องการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ พื้นที่สำหรับจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ห้องการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง รองรับกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่หลากหลาย ห้องสมุดประชาชน คลังความรู้ที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน ห้องแผนและยุทธศาสตร์ จุดเริ่มต้นของการวางแผนเพื่ออนาคต ห้องพัสดุ การบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อการศึกษา ห้องธุรการ ศูนย์กลางการอำนวยความสะดวกด้านเอกสารและบริการ นอกจากนี้ สกรระดับอำเภอกระสัง ยังให้ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ส่งต่อความสะดวกสบายของผู้มาเยือน โดยมีห้องน้ำที่สะอาดและสวยงามไว้บริการ มีป้ายชื่อสถานศึกษาที่มั่นคง แข็งแรง มองเห็นได้ชัดเจน สร้างความน่าเชื่อถือและจดจำง่าย ความใส่ใจในสิ่งแวดล้อม สะท้อนผ่านการจัดเตรียม ถังขยะที่เพียงพอ พร้อมระบบคัดแยกขยะ เพื่อส่งเสริมการจัดการขยะอย่างยั่งยืน และเพื่ออำนวยความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับผู้มาติดต่อและผู้เรียน สถานศึกษายังได้จัดเตรียม สถานที่จอดรถไว้บริการอย่างเพียงพอ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนการสอน สกรระดับอำเภอกระสัง หัวใจของการจัดการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ชุมชน นอกเหนือจากสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้แล้ว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระสัง ยังให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนในชุมชน สกรระดับอำเภอกระสัง มุ่งมั่นในการวางแผนการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับบริบท และความต้องการที่แท้จริงของชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพ วิถีชีวิต หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยทีมงานจะลงพื้นที่ศึกษาและทำความเข้าใจ เพื่อนำข้อมูลเหล่านั้นมาออกแบบหลักสูตรและกิจกรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุด หัวใจของการพัฒนาหลักสูตร อยู่ที่การทำงานร่วมกันแบบมีส่วนร่วม สกร ได้มีการพัฒนาหลักสูตรใหม่ๆ ร่วมกับหน่วยงานและชุมชน อย่างต่อเนื่อง ผ่านกระบวนการ Professional Learning Community พี แอล ซี ซึ่งช่วยให้ได้แผนงานที่ยืดหยุ่น เหมาะสมกับผู้เรียนและผู้รับบริการทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ต้องการทักษะเพื่อประกอบอาชีพ หรือผู้ที่ต้องการพัฒนาทักษะชีวิต ในการจัดการเรียนการสอน สกร ระดับอำเภอกระสัง ได้นำสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาประยุกต์ใช้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างน่าสนใจและมีประสิทธิภาพสูงสุด เนื้อหาการเรียนรู้ได้รับการปรับปรุงอยู่เสมอ โดยให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้มากที่สุด เพื่อกระตุ้นการคิดวิเคราะห์ และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ การวัดผลที่หลากหลายก็เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญ ที่ช่วยสะท้อนพัฒนาการของผู้เรียนได้รอบด้านและเป็นธรรม เพื่อรักษามาตรฐานและพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอนหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอ ทำให้มั่นใจได้ว่าทีมงานของสกร มีความรู้ ทักษะ และเทคนิคการสอนใหม่ๆ พร้อมที่จะส่งมอบการเรียนรู้ที่ดีที่สุดให้กับทุกคน นอกจากนี้ สกร ระดับอำเภอกระสัง ยังมีระบบการติดตาม ดูแลและช่วยเหลือผู้เรียนที่อาจหลุดออกจากระบบการเรียนรู้ Total Zero Dropout ที แซด ดี อย่างใกล้ชิด เพื่อให้ทุกคนได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จนสำเร็จตามเป้าหมาย และที่สำคัญคือ สถานศึกษามีการจัดทำรายงานผลการเรียนการสอน และนำข้อมูลที่ได้ไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการทำงาน เพื่อให้การจัดการเรียนรู้ของสกรระดับอำเภอกระสัง มีประสิทธิภาพ และตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนได้อย่างแท้จริงในทุกมิติ หนึ่งจุดสาม สื่อและวัสดุอุปกรณ์ สื่อและวัสดุอุปกรณ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระสัง ให้ความสำคัญกับการจัดเตรียม สื่อและวัสดุอุปกรณ์ ให้มีความพร้อม และเพียงพอต่อการใช้งาน ภายในสถานศึกษา มีการจัดเตรียม โต๊ะ เก้าอี้ และคอมพิวเตอร์จำนวนมากอย่างเพียงพอ เพื่อรองรับทั้งผู้เรียนและบุคลากร ให้สามารถใช้พื้นที่เพื่อการเรียนรู้ การทำงาน หรือการค้นคว้าได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งสัญญาณ Wi-Fi ที่ครอบคลุมทั่วบริเวณทำให้การเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร และการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีสะดุด โดยมีบันทึกการใช้งานที่ชัดเจน และมีการมอบหมายผู้รับผิดชอบ ดูแลรักษาอุปกรณ์ และครุภัณฑ์แต่ละชนิดอย่างเป็นประจำ ซึ่งช่วยให้มั่นใจได้ว่า อุปกรณ์ทุกชิ้นจะอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน องค์ประกอบที่ สอง ความปลอดภัยในสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง สวัสดิการและการสนับสนุนพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระสัง ยังให้ความสำคัญสูงสุดกับความปลอดภัย และสวัสดิการพื้นฐาน เพื่อให้ผู้เรียนและบุคลากรทุกคน สามารถใช้ชีวิตในสถานศึกษาได้อย่างมั่นใจและมีคุณภาพ ภายในบริเวณสกรอำเภอกระสัง ได้มีการจัดเตรียมจุดบริการน้ำดื่ม ที่สะอาดและเพียงพอต่อความต้องการของผู้เรียน และบุคลากรทุกคน เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนจะได้รับน้ำสะอาดสำหรับดื่มตลอดเวลา นอกจากนี้ ห้องน้ำและห้องสุขา ก็ได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม สะอาด ถูกสุขลักษณะ และมีความปลอดภัย เพื่อสุขอนามัยที่ดีของผู้ใช้งาน ในกรณีฉุกเฉิน สกรอำเภอกระสัง มีการจัดเตรียมชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น พร้อมใช้งานอยู่เสมอ เพื่อให้สามารถให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ หรือเจ็บป่วยกระทันหันได้อย่างทันท่วงที ยิ่งไปกว่านั้น สถานศึกษายังตระหนักถึงความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพที่ดีในระยะยาว จึงได้จัดโครงการอบรมด้านสุขภาพอนามัยสำหรับผู้เรียนและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น โครงการป้องกันโรคติดต่อ ซึ่งให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันตนเอง จากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เพื่อเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับทุกคน ในครอบครัวสกรระดับอำเภอกระสัง สองจุดสอง สวัสดิภาพและคุณภาพชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระสัง ยังให้ความสำคัญกับสวัสดิภาพและคุณภาพชีวิตของผู้เรียนและบุคลากรทุกคน เพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนจะได้รับความคุ้มครอง และมีชีวิตที่ดีทั้งในและนอกเวลาทำงาน พื้นที่ทำงานของสกรอำเภอกระสัง ได้รับการออกแบบให้สะอาด แสงสว่างเพียงพอ เพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมกับการทำงาน และการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการจัดเตรียมพื้นที่รับรองสำหรับบุคลากรกลุ่มพิเศษ เช่น ผู้สูงอายุและผู้พิการ เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์จากสิ่งอำนวยความสะดวกได้อย่างสะดวกสบายและปลอดภัย ที่สำคัญ สกรอำเภอกระสัง ตระหนักดีว่าคุณภาพชีวิตของบุคลากรเป็นสิ่งสำคัญ จึงส่งเสริมแนวคิด work life balance เพื่อให้บุคลากรสามารถจัดสรรเวลาทำงาน และเวลาส่วนตัวได้อย่างสมดุลนำไปสู่การทำงานที่มีประสิทธิภาพ และการมีชีวิตที่มีความสุขทั้งในและนอกสถานศึกษา สองจุดสาม งานกิจกรรมตามภารกิจของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกระสัง อย่างมุ่งมั่นในการจัดงานกิจกรรมตามภารกิจที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาทั้งผู้เรียน บุคลากร สถานศึกษา และสร้างการมีส่วนร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน สกรอำเภอกระสัง จัดให้มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและบุคลากร อย่างสม่ำเสมอ เพื่อเสริมสร้างทักษะ ความรู้ และประสบการณ์ที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตและการทำงาน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในพื้นที่ พร้อมกันนี้ สถานศึกษายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาสภาพแวดล้อมและสังคม โดยมีกิจกรรมพัฒนาสถานศึกษา เช่น โครงการจิตอาสาพัฒนาสถานศึกษา ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียน บุคลากร และชุมชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแล และปรับปรุงพื้นที่ให้สวยงามน่าอยู่ยิ่งขึ้น การอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ สกรอำเภอกระสัง จึงจัดให้มีกิจกรรมสืบสานประเพณี เพื่อปลูกฝังความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเอง และส่งต่อคุณค่าทางวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น นอกจากนี้ สกร ยังส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับชุมชน ในการจัดศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองอย่างจริงจัง โดยเปิดโอกาสให้ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้นำชุมชน หรือผู้มีความรู้ ความสามารถในท้องถิ่น ได้เข้ามามีบทบาทในการถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ ซึ่งเป็นการบูรณาการองค์ความรู้จากหลายแหล่งเข้าด้วยกัน ที่สำคัญคือ ทุกกิจกรรมที่ดำเนินไปนั้น ไม่ได้สิ้นสุดแค่ที่การจัดงาน แต่สกรอำเภอกระสัง มีการประมวลความรู้ที่ได้จากการดำเนินโครงการ ทุกโครงการอย่างเป็นระบบ เพื่อนำข้อมูลและบทเรียนที่ได้มา พัฒนาการดำเนินงานในครั้งต่อไป ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น